เอา
โอ้โฟกัสละโอ้สี
สีแบบพอดีงาม
สีแบบแจ๊ดเลยในกล่อง
เอ้า พี่มันมาอัน
มันเท่าตูหมูไปแล้ว
เขา
นั่นล่มแล้วอีกเห็นบ่น่ะ
มันบ่
ตีลังกาแล้ว
ใช่ละ
มันดีเอา
โอ้ย ไม่เห็นเนาะ เราเขี่ยไปในกล้อง
แย่ไปแย่ไป นั่นขาดแล้วพี่น้อง <laughs> ข้อขาดได้เฮียแห้งเลย
เจอเสียมเข้าไป พี่
ตีลังกาทวนเลย อันนี้นี่
บ่ได้เด้
เท่าแล้ว เท่าตูมู
เอาตูบตูบ พอได้หดตก
มันยังดีกว่าไปย่างอยู่พุ่นอีก ย่างสามกิโลดอกหนึ่งอยู่พุ่น
อืม มันเป็นสตาร์
นั่งเคลียร์เล่นอยู่นี่ <laughs> ได้หลายก็ไปย่างอีก
ต้องช่วยหาว่ามันไม่เชื่อ
เอาเต็ม เต็มตานี่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หาไปนี่จักไผสิล้างดอก ตาตีนกันพี่น้อง ดอกน้อยตอกออก บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศใหญ่ ฮะ ช่างพี่วันได้ไปอยู่ เดี๋ยวไปเอาในซอกหินน่ะเนาะ
มันแห้งดอกพอดี
ติดตามบรรยากาศ ทำความสะอาดป่าครับวันนี้ วันนี้เป็นพนักงานทำความสะอาด ให้ป่าใหม่พี่น้อง
โอ้เบิ่งล่ะ
บรรยากาศเกียเห็ดเฮาพี่
<laughs> มัน มันเฒ่าตาย
เขาก็มีแล้วพี่น้อง คนบ่หา คนมีแต่ไก่แถวนี่
พี่พี่ดูดิ
ยังไงโอ้
สวย
กล้องไม่โฟกัสเลย มันขาวโพด <laughs> ปุ่นดอกนึงอยู่ใต้นะ
เออเดี๋ยวไปเคลียร์
มันเกียเกียอ้อมลงไปเลย
เดี๋ยวไปทำความสะอาด
ตามนั่นนั่นนั่นที่มุนที่มุนข้างในนั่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 น มันที่มุนนี่นั่น แต่งามๆเลยดิ
มันแบบ
เนาะ ใครก็เขาขึ้นมองฐานตอนนั้นอยู่ โอ้ถึงว่า ตอนนั้นยังเฒ่ากว่านี้อีก
นี่ดิ ฮะมาเสื้อซะ
เขาไปหาตอนนั้นมันมีแต่รุ่นเก้าสิบพุ่น
อุ่นสภาพไป
อยู่นี่มันยังรุ่น รุ่นสี่สิบอยู่ ห้าสิบอยู่บ่ได้เฒ่าปานใด <laughs> นั่นดอกนึงนะ
เออเอา เคลียร์หาเพื่อนโอ้เฮ็ดแป้งแล้วนี่